ครั้ง
ได้อยู่ครับใส่1 โล ประมาณ1 โล
ปลดครั้งนะ
3 ขีดได้ ใส่ใหญ่ครับ1 โล
สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับปะกันเช่นเคยนะครับผู้ช่วยพ้นในจองวิถีคนดอยนะครับก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเข้าป่าครับไปหากินนะครับก็มีทีมงาน FC หลายคนนะครับวันนี้ติดตามเข้าไปในป่านะครับก็จะเขาจะมาลุ้นกันว่าการหากินแบบฉบับวิถีคนดอยนะครับนั่นเป็นจะไดนะครับไปครับไปผม
โอ้โหแต่มันโต
นะครับก็ตอนนี้เขาก็มาถึงหมายที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สักพักเขาจะทำแคมป์นะครับทำที่พักของสำหรับการพัก ในคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการหาปลานะครับ ในเขตพิกัดนะครับลำน้ำว่านะครับก็ หลายๆทีมงานเขาก็มี FC หลายๆคนตามมานะครับก็สักพักหนึ่งเขาก็จะไปลงเบ็ดกันเลยนะครับไป ตอนนี้นะครับเขาก็เริ่มสร้างแคมป์ข้างที่พักนะครับ เน็ตแต่1,200เลยนะ มันพันริ้ว
สุดยอดแล้วครับ
ตอบกัน
นี่นั่นถือว่า
ตกกล้องได้ไง
กูให้โนหนึ่งเพชร
เอกของเรื่องแล้วนี่ นะครับก็ ในวันนี้นะครับเราก็จะมีการ ใส่เบ็ดนะครับเบ็ดปลา กังนะครับก็ใช้เบ็ดแบบนี้นะครับ ลองใส่ดูนะครับ โดยใจชื่อเหยื่อขี้เดือนนะครับตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับ ไปพันตอง นะครับก็อันนี้ก็เป็นเบ็ดนะครับเบ็ดที่เขาจะใส่ในวันนี้นะครับพันตองโชว์กันหน่อยเนาะเบ็ด เบ็ดขว้างนะครับ ขว้างแช่ไว้นะครับ ก็เบ็ดนี่เขาก็ ทำอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผูกกับปลายไม้ไว้นะครับ ก็หลังแรกนะครับ เช็คหลังแรกนะครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูหลังต่อไปนะครับ เอานี้แล้วครับพันตอง ก็โดยใช้เบ็ดนะครับผูกกับปลายไม้นะครับ โดยมี ยางในรถนะครับ เป็น ตัวยืดหยุ่นนะครับ ก็อาศัยขว้างตามหลืบผานะครับ ทำตามหน่อย ครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของเบ็ดนะครับ เบ็ดที่เขาจะใจ ผูก ขว้างไว้วันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเกี่ยวเหยื่อไปเลี้ยงไว้ก่อนนะครับ เกี่ยวที่ต้องเยอะๆนะครับ เพราะว่าเบ็ดตะขอเบ็ดมันใหญ่นะครับ ก็ผมก็จะ ใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขออนุญาต ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนเอามาย้ำนะครับ ย้ำเบ็ดนะครับ ว่า มันจะมีรุ่นนะครับ หรือบ่มีรุ่นนะครับ ก็คงจะขออนุญาต ครับ เพื่อนๆ FC นะครับ ใส่แค่หลังนี้หลังสุดท้ายนะครับเขาก็จะ ไปดูกันอีกทีตอนเขารุ่นครับ ผมขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็เป็นเบ็ดประยุกต์นะครับประยุกต์ใจ นะครับเนี่ยนะครับ ไม้ไผ่นะครับ ไปนะครับ ผูกด้วยปลายไม้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป ใส่ไปเรื่อยนะครับ หลังต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ อันจ่อยเปเข้าขนาดนักนะนี่ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศแคมป์พักนะครับแคมป์พักที่เราพักในคืนนี้นะครับ ก็ทีมงานเราก็เตรียม พักผ่อนกันนะครับ หัวหน้าริ้วนะครับพันริ้วนะครับ ก็ทีมงาน FC เฮานะครับที่ตามมานะครับเราจะมาทำคลิปนะครับ มีพันจ้อยนะครับ
<laughs> เพิ่นจะส่องมาหยังนี่นะ
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ ตอนเช้านี้นะครับ ก็คงจะออกไปยาม เบ็ดที่เขาใส่ไว้วันว้าบ่ได้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก พายุเข้านะครับ แล้วก็น้ำหลากนะครับ ก็ทำให้เบ็ดเขาตีใส่ไว้หายหมดนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ตัวหรือไม่นะครับเขาต้องไปลุ้นกันว่า น้ำนะครับน้ำลดมาได้เขาก็จะไปลุ้นดูว่าจะได้ตัวก่อนครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศก็น้ำข้างหลังผมนะครับ ท่วมมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ นะครับ ก็สำหรับ ปลาที่เขาหาได้คืนนี้ก็คงได้ตัวอี้นะครับ เป็นปลากดครั้ง
ได้อยู่ครับใส่1 โล ประมาณ1 โล
นะครับ ได้แค่ตัวเดียวนะครับ
ใส่ประมาณ1 โลครับ 3 ขีดอะไร ใส่ใหญ่ครับ 1 โล
ป้าเตรียมสัมภาระที่สองกลับบ้านแล้วเฮา ไปได้พันจ้อยม่วนเลยเนาะคลิปนี้ ครับตอนนี้ก็ทีมงานกำลังเก็บสัมภาระสิ่งของนะครับ เตรียมที่จะกลับบ้านนะครับ ซึ่ง เกิดน้ำหลากนะครับน้ำหลากเกินกำลังที่จะกู้เบ็ดได้นะครับบ่สามารถกู้เบ็ดได้นะครับ ก็ต้อง ขออภัยเพื่อนๆนะครับ นะครับก็สำหรับการทำคลิป ในครั้งนี้นะครับ ก็ คงจะคว้าน้ำเหลวนะครับ ก็สืบเนื่องจาก ข้างหลังผมนะครับ ก็เกิดน้ำหลากนะครับ โดยที่ฝนตกทั้งคืนนะครับ พายุเข้านะครับ ก็บ่สามารถกู้เบ็ดได้นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ก็คงจะต้องลำลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย